ชิดเข้าไปเยอะเดี๋ยวปรากฏว่าพ่อมันต้องเบี่ยงขวาไปเรื่อยๆ สวยมากลูก
หมวก
หมวกใส่ด้วยนะหมวกเนส
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจวันนี้
คนเยอะมากแฟนคลับเยอะสุดเลย
น้องเนสค่ะ
อันนี้
ขอรูปหนึ่งลูก โอเค เส้นนะคะ
ลายเซ็นยาวเนาะ
แล้ว
โอ้โห จะเห็นไหมเนี่ย
เนสพรุ่งนี้ไปทิปโก้กี่โมงอ่ะ
ไป เขานัดเนส6:45แต่ว่าเนสไปประมาณตี 4เล่น
เพราะว่าไปแต่ทีไม่เคยทันเลย
ตี 4ก็ตัวใครตัวมัน
ตีสี่ก็ไปนอนเลยแล้วกันตอนจากคืน
ประมาณ6 โมงค่ะได้ไป6 โมง
ไปกี่โมงเนี่ย
เนสได้ไป6 โมงค่ะ
พี่ไปตี 5ไปรอ
โอ้โหไปเช้าจัง
ไปรอหนู
ได้สิวขึ้น
บอกพ่อมันจอดตรงนี้ดิรถอะ
พ่อมีรถจะออกเปล่า
มี
ดักไปโถ
บ๊ายบาย